ครับ ต่อจากนี้นะครับจะเป็นการสาธิตการลงข้อมูลนะครับใน Ambulatory Record นะครับ อันนี้จะเป็นหน้า Google Form นะครับสำหรับการลงข้อมูลนะครับ ครับแล้วก็จะทำการสาธิตการลงชื่อนามสกุลของ ผู้ป่วยไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของผมเองนะครับ ครับใส่ HA ลงไปครับ เลือกชนิดยาเทคนิคพิเศษที่เราทำการสอนและประเมินคนไข้นะครับ ก็จะมีหลายตัวนะครับในห้องยา อย่างเช่น ยกตัวอย่างในเคสนี้ก็อาจจะเป็นวาฟารินครับ เลือก DRP นะครับ หรือว่าปัญหาในการใช้ยาของผู้ป่วยรายนี้นะครับ ในกรณีที่เราประเมินมาเสร็จแล้วครับ ครับผม หลังจากนั้นนะครับก็อาจจะเป็นการโน้ตสั้นๆสำหรับปัญหาการใช้ยาของผู้ป่วยนะครับ เพื่อเล่าเหตุการณ์ว่าผู้ป่วยคนนี้มีปัญหาอะไรนะครับ เพื่อเป็นการส่งต่อข้อมูลให้คนที่มาทำงานต่อจากเรานะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น เลือกวันนัดถัดไปนะครับ ว่าผู้ป่วยคนนี้จะมา follow up เมื่อไหร่นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการใส่แบบประเมินนะครับ แล้วก็แบบบันทึกข้อมูลนะครับ ก็คือเป็นแบบประเมินที่เราทำการประเมินผู้ป่วยรายนี้นะครับ ไว้ใน ตัว Google Form ตัวนี้นะครับทำให้คนที่มาทำงานต่อจากเราเนี่ยสามารถ ดูได้ว่าคนก่อนหน้าเนี่ยประเมินอะไรไปนะครับ ก็อัปโหลดไปครับ ครับ แล้วก็ใส่ผู้ทำการบันทึกข้อมูลครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการลงข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ก็จะไปอยู่ใน Google Sheet นะครับ ซึ่ง Google Sheet ตัวนี้จะเป็นหลังบ้านของเรานะครับ ก็คือคนทั่วไปเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาดูได้ครับ จะมีเฉพาะคนที่มีลิงก์ที่อยู่ในทีมเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถมาดูได้ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราลงไปล่าสุดเมื่อสักครู่นะครับ จะมาอยู่ใน ฟอร์มชีตตัวนี้นะครับ ซึ่งในการที่เราจะทำให้ฟอร์มชีตของเรากลายเป็น web app นะครับ ก็คือจะต้องมาใช้คำสั่งในส่วน Apps Script ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมาต้องมาเขียนโค้ดดังต่อไปนี้นะครับ ครับโค้ดดังนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ ตัว Google Sheet เมื่อกี้นะครับรันเป็นตัว App Script นะครับ ซึ่งเมื่อ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้นะครับก็คือในกรณีที่เรายังไม่ได้ search ข้อมูลใด ๆนะครับ หลังจากที่ รัน App Script แล้วเนี่ยเราก็สามารถหาข้อมูลของผู้ป่วยคนนั้นได้นะครับ โดยการใส่ HN นะครับ อย่างเช่นที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ จะเป็น HN 6556/65 ครับ ใส่ HN ลงไปครับ กด Search ครับ เราก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดของผู้ป่วยรายนี้นะครับ ที่เข้ามารับบริการใน Ambulatory record นะครับ และในกรณีที่เราอยากจะดูข้อมูล ของผู้ป่วยนะครับ ว่า คนนี้ได้ประเมินอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ไปดูได้ครับ ก็จะโชว์เป็นรูปภาพขึ้นมาอย่างนี้นะครับ